สติกเกอร์คือเนียนมากนึกว่าลายกล่องทำยังไงคะถึงติดสวยแบบนี้สติกเกอร์แบบนี้นะคะแล้วติดกล่องเจ้ากล่องใบนี้ติดยังไงให้มันน่ารักและสวยแบบนี้มีเทคนิคง่ายๆมาบอกกันนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะเอาสีดำนะคะมาติดกันเพราะว่าสีชมพูนะคะพี่เมย์ติดเต็มหมดแล้วนะ เทคนิคง่ายๆเลยนะคะเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะช่องว่างนะเรามาแปะตรงช่องว่างตรงนี้กันค่ะโดยการเลือกสติกเกอร์มาหนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะแผ่นไหนก็ได้นะคะที่เพื่อนๆชอบหนึ่งแผ่นค่ะแล้วพยายามติดสติกเกอร์ทั้งหมดหนึ่งแผ่นนี้ให้อยู่ติดกันที่สุดจะสังเกตว่าสติกเกอร์แต่ละแผ่นเขาจะมีเรื่องราวของเขานะคะเห็นไหมมันจะเป็นเรื่องราวของเขาแต่ละแผ่นแต่ละลายนะคะจะไม่เหมือนกันลายนี้สมมติว่าแผ่นนี้นะคะพี่เมย์จะเอามาติดอย่างนี้เลยสมมติว่าน้องผู้หญิงอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาดูเอาเป็นภาษา ไว้ตรงนี้ละกัน นี่ แล้วมีหัวใจเป็นก้อนเมฆค่ะ อยู่ตรงนี้ละกันใกล้กับพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็มีน้องกระต่าย อยู่ในช่วงหน้าหนาวพอดีอยู่ติดกับน้องผู้หญิงเลยนะคะแล้วก็มีใบไม้ค่ะ เติมตรงนี้นิดนึง สังเกตใบไม้มันเอียงไปทางไหนแล้วก็ ตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็ตรงนี้ มีดอกไม้ด้วยค่ะเพิ่มความน่ารักลงไป ตรงนี้อีกนิดนึง นี่หมดแล้วแผ่นนี้ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆมันก็จะออกมาน่ารักแบบนี้เลยค่ะแล้วเราก็ติดแบบนี้เลยนะคะให้ทั่วกล่องแบบนี้เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดให้ทั่วกล่องแบบนี้เลยค่ะมันจะเป็นเรื่องราวเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ติดให้เต็มมันก็จะน่ารักแล้วก็ออกมาเนียนแบบนี้เลยค่ะส่วนพิกัดกล่องก็อยู่ที่ตะกร้าแล้วก็พิกัดสติกเกอร์ร้อยแผ่นแต่ละแผ่นมีลายหลายลายนะคะหลายสีให้เลือกเลยค่ะนี่แต่ละแผ่นก็มีลายไม่ซ้ำกันเลยนะคะสีก็ไม่ซ้ำกันเลยเพื่อนๆสามารถดูที่ตะกร้านี้ได้เลยนะคะ